เหรียญห้าบาทที่บอกว่ามีราคา เมื่อเราพูดถึงเหรียญห้าบาทพี่น้องก็คงจะ คิดเห็นเหรียญห้าบาทที่ ติดอันดับ ของเหรียญห้าบาทนะครับอันดับหนึ่งในสิบนะครับแต่ หลายๆท่านนั้นก็พยายามสืบเสาะหากันนะครับสำหรับเหรียญติดอันดับ หนึ่งในสิบนะครับ ชนิดราคาห้าบาทซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมา รับข้อมูลชนิดราคาห้าบาทนะครับทั้งห้าเหรียญห้าปีพศนะครับวันนี้แสงทองส่องทางก็นำเอาข้อมูลของเหรียญทั้งห้ารุ่นนะครับห้าปีพศนี้เอามาฝากทุกๆท่านในคลิปนี้ ก็ขอให้รับข้อมูลกันในคลิปให้ละเอียดนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทแต่ละรุ่นแต่ละปีพศเราไปเหรียญแรกก่อนนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทรุ่นเก่าเหรียญห้าบาทนะครับเป็นเหรียญกระสาบคิวโปนิเกิลสอดไส้ทองแดงนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพิมพระพักตร์เฉียงทางเบื้องขวาภายในระบุภูมิพลอดุลยเดชและรัชกาลที่เก้านะครับ อ่านี่ก็คือด้านหน้าของเหรียญชนิดราคาห้าบาทนะครับลักษณะของเขาก็จะมีเป็นลักษณะเด่นเฉพาะนะครับนี่คือเหรียญห้าบาทรุ่นเก่านะครับส่วนวงขอบเป็นเฟืองนะครับเป็นเฟืองหยาบนั่นเองนะครับเราจะเห็นได้ว่ามี ลักษณะของทองแดงและก็ นิกเกิลนะครับอ่าก็จะเป็นสีทองแดงกับสีนิกเกิลนั่นเองส่วนด้านหลังนะครับ ข้อมูลด้านหลังกลางเหรียญก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับหลายๆท่านนะครับที่ ดูเหรียญนะครับและก็ ไม่ค่อยได้สังเกตสักเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นลวดลายต่างๆนะครับลวดลายต่างๆของ เหรียญชนิดราคาห้าบาทนะครับและก็ ความสวยงามต่างๆนะครับ ซึ่งเหรียญห้าบาทนั้นแต่ละรุ่นแต่ละปีพศเขาก็จะมีราคาที่ประเมินเอาไว้ แต่ละรุ่นของเขาอยู่แล้วนะครับส่วนเหรียญที่จะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปนั้นนะครับจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับ รุ่นและปีพศที่มีความต้องการของนักสะสมหลายๆท่านนะครับ เรามาดูด้านหลังนะครับด้านหลังของเหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ กลางเหรียญก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรนะครับราคา นะครับ ด้านบนก็ระบุประเทศไทยและปีพุทธศักราชที่จัดทำและมีหลายท่านสอบถามเข้ามาเหรียญของปีนี้นะครับเหรียญปีนี้ที่ไม่มีเส้นครับไม่มีเส้น ตรงผืนห้าบาทตรงนี้นะครับ ที่ไม่มีเส้นนั่นเองนะครับว่ามีราคาไหมนะครับส่วนราคานั้นนะครับเหรียญที่เส้นหายนะครับ แสงทองสองทางนะครับก็มีข้อมูลตั้งแต่ สี่ถึงห้า ปีที่แล้วนะครับ สี่ ปีถึง ห้า ปีที่แล้วที่เขาประกาศรับซื้อนะครับตรงตารางตรงนี้นะครับอ่าตารางตรงนี้ที่มันไม่มีเส้นแบบนี้นะครับเส้นตามหมักฮอตนะครับอ่าตัวนี้ก็ ตัวนั้นนะครับเขาก็ปิด จ็อบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับเหรียญที่ไม่มีเส้นนะครับไม่มีลายกระเบื้องนั่นเองนะครับอ่าตัวนั้น นะครับส่วนเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับมียอดการผลิตถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านนะครับ สี่แสนสี่หมื่นสามพัน เหรียญนะครับนั่นคือยอดการผลิตของเขานะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับเหรียญ ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้นะครับประเมินราคาเอาไว้ถึง ห้าสิบ บาทต่อเหรียญนะครับนั่นคือราคา ยู เอ็น ซี นะครับส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับที่ออกมาผ่านการใช้งานแล้วถ้าเกิดว่า เป็นเหรียญปกตินะครับตัวนี้จะไม่ค่อยมีนักสะสมที่ ต้องการซื้อนะครับแต่เขาสะสมไหมนะครับถามว่าเขาสะสมไหมเขาก็เก็บสะสมเช่นเดียวกันนะครับแต่ความต้องการนะครับการซื้อนั้นก็ยังไม่มีในเหรียญที่เป็นปกติแบบนี้นะครับ อ่านี่คือเหรียญของปีสามเจ็ดนะครับ เราไปอีกเหรียญนะครับเหรียญต่อไปเลยนะครับ เหรียญนี้เช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกันซึ่งความสวยงามนะครับความโดดเด่นเด่นชัดด้านหน้านั้นจะแตกต่างกันนะครับค่อนข้างที่จะแตกต่างกันระหว่างสองปีพศนี้นะครับอ่าส่วนพระบรมรูป ปีพศสามเจ็ดนี้จะ มีความ เด่นชัดกว่านะครับทำไมถึงบอกว่าเด่นชัดเพราะว่าเขาจะมีความนูนนะครับมีความนูนและมีความลึกในลวดลายเยอะมากกว่านะครับ ส่วนสำหรับเหรียญปีพศนี้นะครับลักษณะของเขาก็เป็นเหมือนกันนะครับนี่ก็คือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ ปีสามสี่นี้นะครับผลิตออกมา หกสิบแปดล้านห้าแสนสองหมื่นสามร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ ปีสามสี่นะครับส่วน ยู เอ็น ซี ที่เขาประเมินเอาไว้ถือได้ว่าสูงกว่าเหรียญปีสามเจ็ดนะครับซึ่งราคา ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้ถึงเจ็ดสิบ บาทต่อเหรียญนะครับตัวนี้นะครับส่วนเหรียญที่เป็นปกติแบบนี้นะครับก็ ยังไม่มีความต้องการนะครับยังไม่มีความต้องการนะครับหรือว่าการซื้อขายนั้นยังไม่มีนะครับส่วนที่ซื้อขายนะครับก็จะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็จะซื้อแบบยกหลอดยกถุงกันเสียมากกว่านะครับ เราไป เหรียญถัดไปเลยนะครับอันนี้นะครับ เหรียญปีพศนี้ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความสวยงาม อีกปีหนึ่งนะครับและ เหรียญปีนี้ก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ เมื่อสักครู่เป็นปีสามสี่นะครับส่วนนี้ก็เป็นปีสี่สาม ยอดการผลิตถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านเก้าแสนสองหมื่นเหรียญนะครับ ถือได้ว่าด้านหลังนี้มีความสวยงามนะครับมีความสวยงามและก็ลวดลายต่างๆนั้นถือได้ว่าชัดเจนนะครับกับเหรียญปีพศนี้ นะครับเราจะเห็นลวดลายต่างๆได้ชัดเจนมากเลยทีเดียวนะครับ อ่านี่ก็คือเหรียญของปีสี่สามนะครับ ยู เอ็น ซี ถึง หกสิบ บาทนะครับราคา ยู เอ็น ซี นะครับตัวนี้อ่าส่วนเหรียญถัดไปนะครับเหรียญถัดไปนั้น ตัวนี้นะครับ มาดูกันว่าเหรียญเหรียญนี้นะครับ ความสวยงามของเขาถือว่าสวยงามมากนะครับลวดลายต่างๆนั้น เด่นชัดนะครับลึกมากเลยทีเดียวนะครับ ด้านขอบก็ เป็นเฟืองหยาบเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็คือปีห้าสิบนะครับ ซึ่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ อ่า ที่มีอยู่รุ่นหนึ่งนะครับก็มีอยู่บางเหรียญนะครับไม่ใช่รุ่นหนึ่งก็รุ่นปีของปีนี้แหละนะครับ ที่มีนะครับประกาศรับซื้อนะครับประกาศรับซื้อก็คือ ตรงหางเลขห้านะครับหางเลขห้านี้จะไม่ชิดตรงนี้นะครับ หางเลขห้าจะไม่ชิดนะครับตัวนั้น ที่มีการประกาศรับซื้อกันนะครับหางเลขห้าไม่ชิดตรงนี้นะครับไม่ชิดฐานพระอุโบสถนั่นเองนะครับก็จะอยู่ตรง หยุดอยู่ตรงเส้นที่สองนะครับ ตัวนั้นนะครับก็ ประกาศรับซื้อกันไปนะครับถึงราคา หนึ่งพัน บาทนะครับพี่น้อง พี่น้องดูนะครับ แต่เหรียญตัวอย่างตัวนี้นะครับหาไม่เจอนะครับของ ปีพศห้าสิบนะครับอ่าก็มีอยู่ สองถึงสาม เหรียญด้วยกันนะครับ ถ้าพี่น้องมีนะครับสำหรับปีห้าสิบนะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ พัน บาทสำหรับปีห้าสิบที่หางเลขห้านะครับหางเลขห้าจะหยุดอยู่ที่เส้น ที่สองนะครับใต้ฐาน พระอุโบสถนะครับเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองนะครับหางของเขาจะสั้นนะครับ หางเลขห้าจะสั้นนั่นเองนะครับก็แสงทองส่องทางให้อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท ถ้าเกิดว่าพี่น้องมีนะครับ ตัวนี้แสงทองสองทางมีอยู่ประมาณสองเหรียญนะครับ ประมาณสองเหรียญหรือสามเหรียญนะครับ จำไม่ได้นะครับ อ่า มันเยอะมากเลยนะครับ ก็ รีบจัดนะครับ ก็เลยไม่ได้เอาตัวอย่างมาให้พี่น้องดูนะครับสำหรับเหรียญเลขห้าหางสั้นนะครับ ให้อยู่ที่เส้นที่สองนะครับ อยู่ที่เส้นที่สองนั่นเองนะครับ หางเลขห้านะครับ จะไม่ยาวขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เพราะว่าพี่น้องหลายๆท่านนั้นก็ส่งเข้ามาขายให้แสงทองสองทางนะครับสำหรับหางเลขห้าสั้นปีนี้นะครับ น้อยกว่า สี่ถึงห้า เหรียญไม่มีแน่นอนนะครับ น่าจะเยอะกว่านะครับ เพราะว่าพี่น้องส่งมาก็ ราวๆสี่เหรียญห้าเหรียญด้วยกันนะครับ อ่า ส่งมาแสงทองสองทางก็ให้อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ อยู่ที่เส้นที่สองนะครับของปีนี้นะครับ อ่า นี่ก็คือปี ห้าสิบ นะครับ อีกปีถัดไปนะครับ ปีนี้นะครับ อ่า ก็จะเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ ปี สี่สิบแปด นี้นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่พี่น้องนั้นเก็บสะสมเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเหรียญปีนี้นะครับ เหรียญปีนี้ ที่ แสงทองสองทางรับนะครับ ที่แสงทองสองทางรับนั้น ตรงนะครับ ตรงอักษรตรงนี้นะครับ จะไม่มีเส้นนะครับ อักษรตรงนี้จะไม่มีเส้นนะครับ และก็ภายใน เลขห้านี้จะไม่มีเส้นโชว์เลยนะครับ จะไม่มีเส้นนะครับ ส่วนสภาพนั้นนะครับ ขอให้มีสภาพที่เด่นชัดนะครับ ไม่สึกหรอแบบนี้นะครับ ไม่สึกหรอนะครับ อ่า นี่ก็คือ อ่า พวกลายเส้นนะครับ ลายเส้นตรงนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ที่แสงทองสองทางให้อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ หลายท่านนั้นส่งเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ กับ ลายเส้นตรงนี้นะครับ ไม่มีเส้นนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คือของปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้อยู่ที่ เหรียญหนึ่ง หกสิบ บาทนะครับ เหรียญหนึ่ง หกสิบ บาท แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญที่ปกติแบบนี้นะครับ ปกติแบบนี้ก็ราคาเพียงแค่หน้าเหรียญนะครับ ราคาเพียงแค่หน้าเหรียญ เหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ ส่วนที่มีราคานะครับ อ่า แสงทองสองทางไม่ได้นำตัวอย่างเอามาให้พี่น้องดูนะครับ อ่า เชื่อว่าพี่น้องหลายท่านคงจะมีนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับจะไม่มีเส้นนะครับ ไม่มีเส้นภายในเลขห้าจะไม่มีเส้นนั่นเองนะครับ ก็ดูหน่อยนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ราคาที่รับอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ที่มีราคานั้นนะครับที่ ประกาศรับซื้อนะครับก็คือปี ห้าสิบ นั่นเองนะครับหางเลขห้านะครับให้อยู่ที่เส้นที่สอง นะครับ ให้อยู่ที่เส้นที่สองนะครับเนื่องจากว่า มีเยอะมากนะครับที่พี่น้องส่งมาขายให้แสงทองส่องทางนะครับตัวนี้ก็ยังไม่ได้นำออกมารีวิวให้พี่น้องดูนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันนะครับว่ามีสภาพแบบไหนนะครับเดี๋ยวแสงทองส่องทางจะนำเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบคลิปเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ